สวัสดีค่ะ มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้น้องได้กิน งาใหม่งาใหม่ ได้กินอะไรไม่รู้อาหารอะไรเนาะยืนเท่จังเลยวันนี้ วันนี้ให้กินกิ่งไม้นะคะ วันนี้เปลี่ยนอาหารบ้าง กินหญ้ากินต้นกล้วย วันนี้กินกิ่งไม้ดีกว่าอันดาบอก ชอบมากเลยค่ะ น้องชอบนะคะ น้องชอบมาก นางคงอร่อยมากนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ยืนกินธรรมดาไม่มีนะคะ ขอยืนสามขาบ้างอันดาบอก ดูท่ายืน ขอยืนสามขานะครับวันนี้ อะไรเด้อออกมากระเจียวบอกกระดอกกระดอก ดู ความสุขของเด็กน้อยนะคะนี่ค่ะเนาะ อันดาทำไมหนูมีความสุขมากเลยอิจฉาจังเลย ยืนกินรับตาปึ๊บปึ๊บ โอ้ยลูกแม่เอ้ย ถ้ายืนยังไงเนาะดูหน่อย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆ ให้น้องอันดามันด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ดู แซ่บค่ะ อร่อยมาก อันดาบอก อันนี้ใบหางกระรอกนะคะ ใบหางกระรอก จอย วันนี้เปลี่ยนอาหารออกจากหญ้ากินต้นไม้บ้างวันนี้ ต้นหางกระรอกนะคะ เป็นยาเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนต้นไม้ เปลี่ยนหญ้า เปลี่ยนต้นสับปะรด ต้นกล้วย แล้วก็กินวันละหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าอย่างละนิด อ่ะเอาอีกเลี้ยวในหนึ่งหาง ไป ต้นหางกระรอก ขัดตัวก่อน นางก็จะได้ทั้งกินทั้งเล่นนะคะ อู้ยมีแมลงกัดหัวไม่น่านางดิ้น นู่นค่ะหนึ่งตัวบินตอมอยู่เนาะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ ดูค่ะ มีแมลงเห็นไหมแม่มองเห็นหรือเปล่าเนาะบนหัวนะคะ ตอมไปน้องก็จะหงุดหงิดนะคะ เป่าแล้วนี่ค่ะ มีแมลงด้วย <laughs> อันดาดิ้นใหญ่เลย ชายชายยังนั่งหลับอยู่เลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้เสียงหล่อๆจะไม่มีนะคะ เพราะว่าน้องยังยืนกินอยู่เนาะ ให้น้องยืนทานก่อนจะไม่ขัดความสุขน้องนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบ นู่นไปแล้วฝั่งนู่น <laughs> ดูนาง มีอะไรโชว์ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ผมไม่มีเสียงหล่อๆแล้ว สำหรับวัน ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ